เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางช่วงลงทุนอะไรก็ขึ้น แต่บางช่วงกลับชะลอหรือหดตัว ความจริงแล้วเศรษฐกิจก็มีฤดูกาลของมัน คลิปนี้จะพาคุณไปถอดรหัสวัฏจักรเศรษฐกิจและวัฏจักรเครดิต พร้อมดูสัญญาณสำคัญและไอเดียว่าควรลงทุนอะไรในแต่ละช่วง เพื่อให้พอร์ตโตได้ในทุกสภาวะ จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเข้าใจงบเข้าใจธุรกิจตอน จับสัญญาณเศรษฐกิจสี่ฤดู ลงทุนอย่างไรให้พอร์ตโตทุกสภาวะ ทำไมต้องเข้าใจวัฏจักรเศรษฐกิจก็มีฤดูกาล ช่วงขยายตัวลงทุนง่ายอะไรก็ขึ้น ช่วงหดตัวตลาดนิ่งหรือติดลบ ถ้าอ่านฤดูเศรษฐกิจออกเท่ากับจัดพอร์ตได้แม่นกว่ากุญแจลับวัฏจักรเครดิต ตัวขับเคลื่อนที่ทรงพลัง เศรษฐกิจแข็งแรง กู้ง่าย ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐกิจอ่อนแอ กู้ยาก ดอกเบี้ยสูง วัฏจักรเครดิตจะยาวนานกว่าวัฏจักรธุรกิจ ช่วยคาดการณ์นโยบายการเงินและการคลัง ฤดูใบไม้ผลิ Recovery สัญญาณแรกของความหวัง บริษัทกลับมาจ้างงาน เริ่มแผนลงทุนใหม่ผู้บริโภคหันมาซื้อบ้าน การค้าเริ่มขยายตัว ธุรกิจเริ่มสร้างสต็อกสินค้า ฤดูร้อน expansion เศรษฐกิจร้อนแรง จ้างงานเต็มกำลัง เสี่ยงเงินเฟ้อ บริษัทแห่ลงทุน กำไรพุ่ง ตลาดบ้านบูมสุดๆ นำเข้าส่งออกพุ่ง ผลิตสต็อกเร่งตามดีมานด์ ฤดูใบไม้ร่วง slow down สัญญาณเตือนให้เริ่มระวัง การจ้างงานชะลอ ลงทุนช้าลง เพราะกังวลดอกเบี้ย บ้านใหม่ลด เน้นซ่อม ต่อเติม การค้าเริ่มแผ่ว ระวังสต็อกเกิน ฤดูหนาว contraction ตั้งรับในช่วงเศรษฐกิจหดตัว ว่างงานสูง บริษัทเลิกจ้าง ลดค่าใช้จ่าย หยุดลงทุนใหม่ความต้องการบ้านลดแรง การค้าหดอาจขาดดุลถ้าเราอ่อนกว่าคู่ค้า ผลิตน้อยลง ลดราคาเพื่อระบายสต็อก ชีตชีตสัญญาณเศรษฐกิจ สี่ฤดูเศรษฐกิจตั้งแต่ Recovery ไปจนถึง Contraction เทียบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการจ้างงาน การลงทุน ตลาดบ้าน การค้า และสุดท้ายคือสินค้าคงคลังสิ่งเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันแบบไหน เราสามารถดูได้ในตารางสรุปนี้เลยนะครับ เข้าใจวัฏจักรเท่ากับมีเข็มทิศนำทาง วัฏจักรเศรษฐกิจไม่การันตีกำไร แต่ช่วยให้คุณจัดพอร์ตเฉียบกว่า ตอนนี้ไทยอยู่ในฤดูไหนมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ